พสิทธิ์สุทธิกุลนะครับดีเจปาล์มจาก FM 99 Active Radio คลื่นเมืองไทยแข็งแรงนะครับ พากย์ฟุตบอลให้กับ คลื่นวิทยุ FM 99 แล้วก็ฟุตบอลทางโทรทัศน์ให้กับ GMM Grammy ถ้าวัดเส้นเลือดเนี่ยก็มีแต่ฟุตบอลทั้งนั้นเลย อยู่กับฟุตบอล บ่อยมากไม่ต่ำกว่า 15 ชั่วโมงต่อวัน ฟุตบอลเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำหรับผมเลยครับ
ธีระธัญไพบูลย์นะครับผู้ประกาศข่าวในรายการเรื่องเด่นเย็นนี้ครับผมว่าผมก็เป็นคนบ้าบอลระดับหนึ่งนะมีโอกาสก็ดูทางตาดูถึงแม้ว่ามันจะง่วงขนาดไหนก็ตามจะนั่งหลับหลับหลับตื่นตื่นสับประงกยังไงเราก็ยังดูนะมันคือมันขาดไม่ได้
บิ๊กจ้ะสาธิต กรีกุลนะครับพากย์ฟุตบอลเป็นพิธีกรเกี่ยวกับกีฬาอะไรอยู่ทางช่อง 3 มายาวนานมากแล้วเป็นคอลัมนิสต์ของหนังสือพิมพ์แล้วก็ทำรายการกีฬาต่างๆเป็นแฟนกีฬาเป็นแฟนบอลมายาวนานตั้งแต่เด็กๆเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ผมเชียร์ลิเวอร์พูลหลายสิบปีแล้ว แฟนผมน้องชายน้องสาวลูกผมก็ต้องเชียร์ลิเวอร์พูลด้วยมันฝังลึกอยู่ในใจอยู่ในหัวสมองอยู่ในทุกอณูของร่างกายสำหรับคนที่เป็นผู้ชายบ้าบอล
บ้าเยอะๆเลยคลั่งไคล้นะครับติดตามตลอดเยอะมากแล้วก็พวกที่แบบติดตามแบบนิดๆหน่อยๆพอหอมปากหอมคอ แล้วก็พวก แทบไม่รู้เลยหรือว่าติดตามน้อยมากแต่ก็น่าจะมีอยู่สัก4เลเวลนะครับในความคิดนะครับ
หลายทีมดังมาเตะที่บ้านเราเนี่ยก็จะมีแฟนบอลกลุ่มหนึ่งที่บ้าบอลมากเช้าตามนักฟุตบอลที่โรงแรมกลางวันไปตามที่สนามซ้อมเย็นก็มีปาร์ตี้กับพวกแฟนบอลด้วยกันปัญหาผู้ชายบ้าบอลเนี่ยเป็นปัญหาโลกแตกเหมือนกับผู้หญิง ที่ชอบช้อปปิ้งคือแต่ละคนเนี่ยมีไลฟ์สไตล์ที่ต่างกันก็ <laughs> ใจลึกๆของผู้ชายของอย่างตัวผมเองเนี่ยผมเลือกฟุตบอลอันดับหนึ่งอันดับที่สองคือเลือกแฟน
เขาก็แปลกใจว่าทำไมเราถึงบ้าบอลขนาดนี้ถ้าไม่ได้ดูบอลแล้วจะหงุดหงิดจะโมโห ถึงขั้นมีการทะเลาะกันแต่หลังๆเขาเข้าใจเราชอบอ่ะข่มตานอนลงไปมันก็ไม่หลับมันก็กระสับกระส่ายเพราะมันอยากดูมันก็ไม่ได้นอนอยู่ดีอ่ะแต่ก็พบกันครึ่งทางเอาล่ะถ้าทีมที่เราชอบจริงๆนะเราจะไม่พลาดแต่ทีมไหนที่เป็นทีมที่เราอาจจะไม่ชอบเราก็เว้นบ้าง
แฟนซึ่งปัจจุบันก็เป็นภรรยาเนี่ยมายาวนานแล้วแต่ ตอนที่รู้จักเขาก็เริ่มทำงานอยู่ในวงการนี้มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เห็นเขาก็รู้ว่าเราต้องทำงานเราเป็นคนเราอย่างนี้และที่สำคัญก็คือเขาก็ทราบว่ามันเป็นงานที่เราต้องทำเพราะฉะนั้น ก็เลยอาจจะโชคดีว่าไม่มีปัญหากับที่บ้านเรื่องนี้ครับ
ในช่วงที่มีแฟนยอมรับว่ามีปัญหาแต่ว่า คือต้องคุยกันว่า นี่คืองานของผมถ้าเราไม่ทำก็ไม่มีรายได้เราก็จะพยายามที่จะปรับเวลาเข้ากันอย่างของผมเนี่ยพากย์บอลพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เราก็จะแชร์วันอื่นอย่างจันทร์อังคารพุธก็จะเปลี่ยนไปเป็นมีเวลาให้เขาแทนอาจจะพาไปดูหนังไปกินข้าวแล้วก็จุดอ่อนของผู้หญิงก็คือการได้ช้อปปิ้ง คือยิ่งถ้าเราจัดรายการมากๆทำรายการมากๆนะครับรายได้ก็จะเพิ่มแล้วก็แบ่งรายได้ส่วนนี้ไปให้เขาช้อปปิ้งแค่นั้นเขาก็ไม่มีปัญหาแล้วครับ
เราก็อาจจะแบ่งเวลาให้เรากลางคืนเนี่ยเราก็ไม่หักโหมในการดูบอลมากเกินไปจนกระทั่งร่างกายป่วยหรือว่าบางวันเขาอยากจะให้เราพาไปซื้อของบ้างพาไปเที่ยวบ้าง เอาใจเขาหน่อยนะฮะอธิบายให้เขาเข้าใจว่าฟุตบอลมันคือกีฬาอย่างหนึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วคนที่รักฟุตบอลนั่นหมายถึงว่าคนที่ชอบกีฬาก็จะเป็นคนที่มีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยพยายามตะล่อมเขาพูดในข้อดีๆเข้าไว้นะฮะ
ว่าของวันนี้ก็ต้องพยายามปรับความเข้าใจกันครับมันเป็นเรื่องของคนสองคนเป็นเรื่องในครอบครัวถ้าคุยกันได้ก็ไม่น่ามีปัญหาผู้หญิงหลายๆคนสนใจฟุตบอลเยอะรู้เรื่องข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับฟุตบอลไม่เป็นรองผู้ชายด้วยถ้าผู้ชายคนไหน ได้แฟนประเภทอย่างนั้นก็อาจจะโชคดีไปแต่บางทีก็อาจจะโชคดีไม่เต็มร้อยเพราะว่า ยกตัวอย่างผู้ชายเชียร์ทีมหนึ่งผู้หญิงเชียร์ทีมหนึ่งผมเห็นหลายคู่ก็เป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลือกดูดีๆแล้วกันถ้าอยากให้ ชีวิตคู่กันไม่มีปัญหาก็เลือกแฟนที่ คุยกันรู้เรื่องหรือว่าใจตรงกันแล้วกันครับ
<laughs> สามคำเหรอแฟนก่อนบอลสำคัญที่สุดครับ
ทางบอลดีทางบ้านดีมันไปคู่กันครับ
ทางบอลดีทางบ้านเลย happy ไปด้วยครับ